สวัสดีครับ and welcome to you all. I'm Shadin.
Abel.
So we are the student from ITM, International Tourism and Management of our university, the Faculty of Tourism and Hotel. So today we bring you to this activity which is called kayaking. So welcome to this activity.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะทุกคน แบบบ่เคยมีอยู่ใส่มาก่อนเหมือนเราก็เห็นบอพายเรือ
ไม่
เรือหางยาวเด็กบ่เป็นเรือหางยาว
เป็นเรืออย่างละจ้า สายลักเรือคายักเป็นแบบใดล่ะจ้า
เรือคายักจะเป็นแบบนี้ วันนี้นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับวิชานันทนาการสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งอาจารย์ต้อมนะคะก็ทำการสอนนะคะเพื่อนๆเรียนเกี่ยวกับการพายเรือคายักค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะปรบมือ
เย้
Our university being like the first university that have this activity and faculty for learning about the recreational tourism. So let's enjoy our activity.
เย้
สิ่งกฎแรกในการลงเรือคือห้ามเอามือจับที่ขอบเรือ เพราะเวลามีคลื่นมันจะพัดเข้ามาที่ขอบเรือ แล้วก็อัดเข้าไปที่ท่าเรือมือคุณจะแตก
อู้อันนี้เป็นการ test ไม้นะคะ นี่นะคะ อย่างถูกวิธีนะคะ โอ้โห
ต้องวัดระดับแบบ
ต้องวัดระดับใช่ไหมคะ ให้ตั้งฉาก
มันตั้งกับตรงนี้
ใช่
Look at that.
เป็นไหนค่ะ
เหนื่อยค่ะแต่สนุกมากเลย
เหนื่อย แต่สนุกมากเลยนะคะ เป็น activity ใหม่ของพวกเรานะคะ
Every night in my dreams go on.
Cover girl.
What's next?
Ooh, girl.
<laughs>
So we will
Hey girl, what are you doing?
Actually, we are on our honeymoon for the first time. We are in couple honeymoon. Yeah.
Thank you.
Temporary honeymoon. Huh?
So you got the
Woo. Have fun.
Activity.
Yes.
Oh, which hotel this one?
Yeah.
นี่นะคะเป็นคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ
Hotel
ตอนนี้นะคะเรากำลังพายเรือคายักอยู่นะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยค่ะ
Yes.
You think so?
Yeah.
ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่หลังคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราเนี่ยโอ้โหเล่นน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ ลงเรือคายักแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสนุกมากเลยค่ะ อันนี้คือเข้าฝั่งแล้วค่ะ
ใช่อันนี้คือเข้าฝั่งแล้วอย่างปลอดภัยพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ ครั้งแรกอะสุดยอดมาก
พี่พายเรือเก่งมาก
สนุกมากเลยค่ะ แบบอยากเล่นน้ำแบบน้ำเย็น